คือชัยชนะโลกา หากเรามีชัยมารร้ายเราได้สวมเสื้อสีขาวอย่างดี และทรงปราณีรักเราก็มาบรรดาชาวฟ้าเรืองสี จิตใจของเราเปี่ยมล้นยินดีด้วยแสงแห่งพระราศี ด้วยฤทธิ์พระคริสต์เราจึงมากมายซึ่งคอยนำพา
ให้เราร้องด้วยความมั่นใจ
ความเชื่อคือความมีชัย ความเชื่อคือความมีชัย เป็นความมีชัยสถานคือชัยชนะโลกา
ความเชื่อ
ความเชื่อคือความมีชัย ความเชื่อคือความมีชัย เป็นความมีชัยสถานคือชัยชนะโลกา
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับเราขอบคุณพระองค์ที่เราเริ่มต้นด้วยความเชื่อ และเมื่อวันหนึ่งพระองค์เสด็จกลับมา เราจะได้รับสง่าราศีร่วมกับพระองค์ พระเจ้าเราขอบคุณในปี สองพันยี่สิบหก ที่เราจะเข้ามาถึง เราจะเดินด้วยความมั่นใจที่พระองค์ทรงบอกเราว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด พระเจ้าเราอาจจะมีความกลัวหลายอย่าง แต่เราเชื่อในเสียงแรกที่พระเจ้าได้บอกกับเรา จงลุกขึ้นและเข้มแข็ง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาในเช้าวันนี้พระคำของพระองค์ปลุกใจข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย